หุ้นกู้บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 4 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.55% ต่อปีนะครับ บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ INET นะครับยื่นร่างแบบแสดง รายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 4 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.55% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้นะครับ เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ 4 5 6 กันยายน 2566 นั่นเอง บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ระยะยาวครั้งที่ 3/2566 อายุ 2 ปี 4 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 5.55 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับเสนอขายไม่เกิน 600,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 600 ล้านบาทนั่นเอง จำนวนหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 200 ล้านบาททั้งนี้จำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 800,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นไม่เกิน 800 ล้านบาท มูลค่าหน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้นะครับไม่มีการจัดดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้เสนอขายผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 4 5 6 กันยายน 2566 วันที่ยื่นแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับและยื่นร่างคือวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นั่นเองนะครับเรามาดู fact sheet กันหน่อยนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ fact sheet นะระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 8 ความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะนั้นดูรายละเอียดให้ดีนะครับแล้วก็การ ข้อกำหนดในการดำรงอัตราส่วนของการเงินบริษัทดำรงไว้ซึ่งหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตามนิยามที่ระบุไว้ในข้อกำหนดสิทธิ์อัตราส่วนไม่เกิน 2.5 ต่อ 1 ณ วันสิ้นงวด บัญชีของแต่ละปีตลอดอายุหุ้นกู้โดยณวันที่ 30 มิถุนายน 2566 อัตราส่วนดังกล่าวอยู่ที่ 2.12 ต่อเท่านะครับ เรามาดูความเสี่ยงของผู้ออกกันบ้างดีกว่านะครับ 1. ความเสี่ยงด้านความสามารถในการชำระหนี้นะครับ 2. ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องทางการเงินเงินสดนะครับของบริษัท 3. ความเสี่ยงในการดำรงอัตราส่วนทางการเงินตามสัญญากู้ยืมกับสถาบันทางการเงิน 4. ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องนะครับเนื่องจากบริษัทอยู่ในช่วงของการขยายธุรกิจเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับ Cloud Service นะครับผ่านการลงทุนในดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับเพื่อชิงพื้นที่ความได้เปรียบใหม่และสร้างการเติบโตนะครับ ทำให้บริษัทต้องจัดหาแหล่งเงินทุนจากการกู้ยืม อย่างไรก็ตามบริษัทได้มีการบริหารสภาพคล่องให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด รวมถึงมีแผนการจัดหาเงินทุนในส่วนของการลงทุนในอนาคตด้วยนะครับ ประมาณนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ fact sheet นะครับ มีให้ดาวน์โหลดเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 0900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ